สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ครับ จะพาเดินทางนะครับผมไปหาปู่วัดป่าภูต้องมนนะครับท่านผู้ชม ถ่ายบรรยากาศ FC ให้ได้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ถนนนะครับ ทางขึ้นไปนะพี่น้อง ทางขึ้นไปนะครับ วัดปู่ก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับ การเดินทางกะนี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ มาหาปู่แล้วนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 งวดที่ผ่านมา 24 ตรงๆ 4224 ปู่ให้ 242 พี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาปู่สวดเหล็กไหลนะครับ แล้วก็เลขฝันปู่กับแม่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พี่น้องทางลำบากในเลขฝันปู่งวดที่ผ่านมา 26 นะครับ ปู่ว่า 26 นะครับ มื้อนี้นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ มื้อนี้พาเดินทางขึ้นไปหาปู่อีกนะครับ มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะ ปู่วัดป่าภูต้องมนพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งคือเก่า ปู่ว่าถ้าฝนตกนี่ทางขึ้นมาจะลำบากนี่เด้อ ว่าซั่นปู่ว่า จะขึ้นมาได้บ่ละบ่าวเฒ่า ปู่ว่า นี่แหละครับ ทางขึ้นพี่น้อง พุ้นละ เห็นแต่หลังคาแดงๆ อยู่พุ้นท่านผู้ชม เห็นอยู่ไกลๆ พุ้นละนะครับ มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้ แล้วก็จะพามาฟังนำกัน ปู่ฝันบ่งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ หาได้โชคนำปู่เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา 42 242 พี่น้องนะครับ เลขสวดเหล็กไหล ถนนนี่แหละพี่น้อง <laughs> เอานะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศการเดินทางลำบากแน่นะครับ ลำบากกะพาเดินทางคือเก่าพี่น้องนะครับ เอาจังไปพ้อกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งจักหน่อยนะครับท่านผู้ชม นะครับ สีครึมๆ คือฝนจะตกอีกพี่น้องนะครับ จังไปพ้อกันอยู่วัดพุ้นละท่านผู้ชม เดินทางมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับผม ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าจะเป็นองค์ปู่มุจลินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดินทางมาขอพรขอโชคได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อยู่จังหวัดอุดรนะครับผม ตำบลโพนสูงนะครับ อำเภอไชยวานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เอาพี่น้อง จอดก่อนท่านผู้ชมนะครับผม มาฮอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับผม นะครับ ด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ด้านหน้าจะเป็นองค์ปู่มุจลินนะครับท่านผู้ชม มาขอพรขอโชคขอลาภได้พี่น้องนะครับ เอานะครับ ก็จะเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ลมพี่น้องนะครับ ลมแฮงนะครับ เป็นครึมๆ อยู่นะครับ เอาจั่งเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คุณแม่นะครับ เพิ่นพากันมารดน้ำมนต์นำปู่บ่ครับผม
จ้า
เออ นี่ ท่านผู้ชมได้พ้อกันพอดีเนาะแม่เนาะ มาเสริมดวงมานั่นท่านผู้ชม มารดน้ำมนต์นำปู่
จ้า
โอ้ งวดที่แล้วเป็นปู่ให้คักเนี่ย 242 24 ตรงๆ
เนาะ โอ้ย ก็แม่นมากก็จะถือขึ้นละ
<laughs> เอางวดนี้แหละได้โชคนำปู่ เออ สาธุนะครับเนาะ เออ สามตัวนำปู่พี่น้องนะครับ เดินทางมาทางไหนก่อนครับผม
เล่าจ้า
สามหมอ มาแต่สามหมอพี่น้อง เออ พากันเดินทางมาแต่วังสามหมอ เออ <laughs> เออ เอาได้โชคนำปู่ละบาดนี่
จ้า ได้แล้ว ได้ ก็ได้แล้ว
เอา ถ้าฟังนำปู่อีก เออ เอาท่านผู้ชมนะครับ มาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเข้ามากราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการนะครับ
ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เอฟซีนะครับ เพิ่นฝากถวายอังสะนะ
โอ้ อังสะบอก โอ้
ครับปู่
เป็นตังบูกว่าเก่าอยู่
ครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วคือเป็นไซส์ใหญ่แท้บ่นี่ปู่
เออ เออ ก็ถือพอดีนั่นล่ะ เบิ่งอยู่ในเบอร์ L วะ
เบอร์ XL ไหมปู่
โอ้ XL ก็
ไซส์ใหญ่อยู่ปู่ ผู้น้อย
บ่เป็นหยัง เผื่ออ้วนขึ้น
เออ เอานะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่พี่น้อง 242 นะครับ ปู่ให้สามตัวนะครับ ถ้าตัดเอาก็ 24 ตรงๆ บ่าวเฒ่าไปตัดตัวท้าย 42 พี่น้อง ปู่ให้ 242 นะครับ เกือบสามตัวเด้ท่านผู้ชม มาหาปู่ต่องวดแล้วนะครับ ปู่สวดเหล็กไหลมาปู่
สวดเหล็กไหล
ฝันดีบ่ปู่บัดนี้
โอ้ ฝัน อันฝัน พอดีบ่าวเฒ่าว่าอันมาสิมาโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับปู่
ก็เลยเสี่ยงเบิ่งเลข ไอ้เสี่ยงเบิ่งเลขโตนี่ล่ะ โตอัน 53 นี่เนาะ
ตัว 53 บ่ปู่
653 นี่เนาะ
ครับ
53 นี่ ก็เลยอัน ฝันว่าเขาเอาไม้พยุงมาถวาย
ครับ
ไม้พยุงขอนบักใหญ่
ครับปู่
ว่าบ่ใส่แต่สิ้นเนี่ย
ครับ
บ่ใส่เสื้อนะ
ครับ อ๋อ
พากัน
บ่ใส่เสื้อ
บ่ใส่เสื้อ
ใส่แต่สิ้นบ่ใส่เสื้อ
แม่น
มีแต่โยมผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงเลย
ครับปู่
หลวงพ่อก็เลยว่า โอ้ มันคือมาแบบ คือมีแต่ผู้ไข้ๆ เนาะ บาดนี้ก็ว่านะ
มาถวายไม้
เออ เอาไม้พยุงมาถวาย
ครับ ในความฝัน
เออ เอาไม้พยุงมาให้บัดนี้ เขาก็เลยยกขึ้นมา เอ้า เอามาหยังขอนไม้ เอามาถวายเนี่ย ไม้มงคลว่าซั่น ไม้พยุง
ครับปู่
ก็เลยว่า บาดนี้ ห้วย อย่าเอาขึ้นมาว่าซั่น มันเอาขึ้นมาบ่ได้เด้ หนักปานนั้น
ครับ
บ่หนักดอก อันปู่ว่าซั่น เขาว่า เขาก็เอาขึ้นมา
ครับผม
เอาเฮ็ดจังใดนี่ โอ้ย มานอนนี่มันก็ขวางละงางอยู่นี่แหละ เขาก็เลยว่าบ่ได้อันให้ขวางดอก ตั้งไว้ เขาว่า
ครับ
มาแล้วก็บาดนี้ เอาเด้อ สิยกขึ้นให้ เขาว่า ปู่อันจับเหง้ามันยกขึ้นโลด ว่าซั่น บาดไปจับเขาเบาๆ นึง
ครับปู่
เออ ก็เลยเอาตั้งก่ายนี่ล่ะ ก่ายขางต้นนี้ไว้ เออ ก่ายไว้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
เอ้า ไม้จังได๋มันคือเบาวะ
ไม้คือเบาติปู่
เบิ่งว่า เอ้า ถวายปู่นี่ละ มันเป็นไม้มงคลเอาไว้นี่ละปู่เขาว่า
ครับ
เออ บัดนี้เขาก็เลยพากันให้พรเขาไป
ครับปู่
บาดนี้อาจารย์ก็เลยว่า โอ้ เลขมันเข้าแล้วบ่ 6 นี่มันสิมาบ่น้อ บาด
ครับ
เลยคิดนะ
ครับปู่
6 นี่มันสิมา มันสิแม่นบ่ 6 นี่มันสิมาสองตัวว่าคิดนะ
ครับ
เออ คิดบาดนี้มันมานอนมื้อก่อนฝันบาด
ครับ
ฝันว่าครูบาเป็นพระนี่ล่ะ มา แล้วมาผัดแกผัดมาผัดมาเล่นนำคือหยังนี่ล่ะ มา
ครับ
โอ้ย อาจารย์ว่าซั่น จะคิดแต่นำแนวเดียวเท่านั้น 336 เดียว เพราะว่า
336 ติปู่
เออ แล้วว่า
บอกสามตัวเลยติ
เออ ค่ะ คิดแต่นำ 336 นี่บ่แล้วว่า อัน 33 ก็เป็น 6 นะเด้ อาจารย์สิไปคิดยากหยังแล้วเลย
ครับ
ค่ะ
เนี่ย บาดนี้ก็เลยว่า ห้วย แสดงว่าเลขนี่มัน 63 มันเข้าแล้ว 563
ครับ
เออ
653 เออ ติปู่
แกว่าเลข 5 แกบ่เว้านะ แต่ว่าอาจารย์ว่า 5 ยั่ง แกก็เลยว่า ปู่คิดแต่นำ 6 นะ
ครับ
แล้วก็ว่าเลยว่า โอ้ย สิไปคิดยากหยัง 336 เนาะ แล้วว่าจังซี่
ครับ
33 ก็เป็น 6 เลยเนาะ แล้วว่า
ค่ะ
เออ ก็เลยว่า โอ้ แสดงว่าเลข 6 มันมีอยู่
ครับ
3 แสดงว่าเลข 3 ก็มี
ครับปู่
ก็เลยว่าเลขมันอยู่แล้วนะ เลขนี่ 653 นี่นะ
ที่ปู่เสี่ยงตัวเลขฝันก็คือ 653 นี่บ่ปู่
แม่นก็เลยคิดว่าฟันธงได้ ว่าเลขมันเข้า
เลขเข้าแล้ว
563 นี่ 653
653 563 นี่บ่ปู่
เออ แม่นอยู่นี่ล่ะเลขนะ
โอ้ อยู่นี่แหละบ่ปู่
เพราะว่าคันปู่ฝันเขาเอาอิหยังมาถวายนี่เลขมันเข้านะ
ครับ
แต่ว่าคันผู้อื่นปฏิตีไปหลายจังซี่ คันฝันว่าเขามาจังซั่นจังซี่ ก็ขอนตีไปทั่วทีปทั่วแดนนะเลยแปล
ครับ
ปู่ แต่ว่าในธรรมของปู่นี่ ปู่เชื่อว่า เขาเอาของมาให้แล้วมันได้นะ
ได้แล้วติปู่
แม่น ก็คือเขาสรุปเลขให้
คือเข้าแล้ว
แม่น
เอาแล้วมาฝันที่ว่าครูบาบ่ครับ เพิ่นบอกว่า 336 เนี่ย
เออ เพิ่น 336 นี่คือปู่คิดแต่เรื่องว่าเกี่ยวกับหก
ครับ
หกมันสิมีบ่นะ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาเว้าว่า เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย คิดแต่เรื่องเดียวเนาะ อาจารย์ เออ 33 ก็เป็นหก ลาวว่าจังซี่
โอ้ ครับ
ความหมายลาวน่ะ
ครับ
มันสิคิดยากหนัง 336 ก็นะ ลาวว่า
ครับ
เออ
โอ้
เอาละ
ก็ตรงกับชุดที่ปู่ให้เลยเนาะปู่เนาะ
แม่น
เอา
แล้วว่า หรือว่ามันสิเป็นเลขลาวที่ลาวว่า 336 หรือจังใด
เดี๋ยว
ลาวก็ว่า 33 ก็เป็นหกตัว อาจารย์สิไปคิดยากหยังจังซี่นะ
ครับ
เออ ก็เลยว่า โอ้ เลขแสดงว่าเลขหกนี่มี
ครับ
เออ เลขสามก็มี
36 จะบ่เป็น 93 เลยบ่ปู่ หรือ
ห้อย จักแล้ว กับเก้ากับหกตัวเดียวกันกัน
ครับ
ยุ่งสมองอีกเด้เลย
เออ
เออ คันสอดตกก็สอดเท่านั้นแหล้ว
ไอ้ฝันงวดที่แล้วนี่ได้ 26 เลยบ่ปู่ สองหยังก็ปู่
เออ งวดที่แล้วน่ะมันได้ 26 เลยเด้
ความฝันน่ะ
626
626
เขา โอ้ เขาไอ้ฝันได้งวดก่อนน่ะ
ครับปู่
อันนั้นได้ตรงๆ
ได้ตรงๆ เลย
งวดนี้ก็สิเข้าเป้าคือกันล่ะ เข้าวินคือกันล่ะ
เอา
เพราะว่ามันฝันไอ้แตะก่อนนั่น ปู่บ่ได้เล่าให้บ่าวเฒ่าฟังเนาะ ที่เขาอัน มันสิบ่ยาวโพดบ่คิด
<laughs>
ว่าเลย ปู่ฝันนั่นเขาม่อนไปเบิ่งสัตว์ประหลาด
ครับ
ไปเบิ่งสัตว์ประหลาด พอไปแล้วพอใส่สัตว์ประหลาดนี่
ครับ
มันพอเป็นขี้ตมแล้ว แล้วพอมนบ่เห็นโตจักเทื่อนะ
ครับ
ก็เลย อันปู่เลยใจฮ้าย โอ้ย มันสัตว์อีหยัง เขาก็หุมเบิ่งแล้วจัก เขาก็สงสัย
ครับ
ปู่ก็เลยควัดลัดเลยนะ
ครับ
คันบ่ควัดบ่เห็นโตมัน ควัดมาเพิ่นเป็นเต่าใหญ่ตัวทอ
โอ้
ดิ้นดาวๆ อยู่
ครับ โอ้
อันตาอันแรกๆ นะ
ฝันแต่แรกๆ ที่ปู่
แม่น
เออ
บาดนี้ก็เลยให้โยมเอาน้ำมาล้างเบิ่ง เอาน้ำมาล้างเบิ่งดู แต่เก่าตัวใหญ่ๆ เขาเขียนเลขไว้เด้อ
ครับ
อันเขาก็เลยเอาน้ำคุมาสาดล้างออก บาดนี้อยู่ท้องมันก็ดิ้นดาวๆ แต่มันเป็น 656 อะนะ
อ๋อ งวดนั้นบ่ปู่
บ่ งวดนี่ละ งวดนำเฮานี่
งวดนี้บ่
แม่น
ก็ตรงกับชุดนี้เนาะ
ฝัน แม่น ฝันงวดนี้บ่ปู่
แม่น ก็เลยว่า 656 อะนะ
ครับ
ปู่เลยมานี่ล่ะ มันเลยเป็นปะติดปะต่อว่าปู่เลยมาสงสัยว่าหกมันสิมาสองตัวบ่ ก็คิดเรื่องนี้นะ บัดนี้อันเขาเลยมาว่าอัน 336 นะ ครูบาก็เลยมาสรุปให้
แต่ว่า 656 กับฝันในงวดนี้บ่ปู่
แม่น
ฝันว่าเห็นเต่ายักษ์เนี่ย
แม่น
เอาพี่น้องเดี๋ยวเขียนให้นำ ความฝันปู่
บัดนี้มันก็เริ่มหลายเด้บัดนี้ ซุ่มเฮ็ดข้อสอบ
เออ
หกกับเก้ากับตัวเดียวกัน
ครับ
ก็เริ่มวุ่นวายไส้ผงแล้วบัด เออ นี่ละ
เอา
มันเป็นข้อสอบหนักเติบ
นะครับ จะลงความฝันปู่ให้ก็จะมี 336
แต่ว่าปู่ฟันธงนี่คือ
ครับ
563
6563
เออ 653 คันมาสามตัวเลยเด้
ครับปู่
มีเปอร์เซ็นต์เข้าสามตัวนะงวด
โอ้ 653
เออ 653
ครับ
นี่มีเปอร์เซ็นต์เข้าสามตัวเลย
ครับ 653 กับชุดที่ปู่ให้ต่องวดเลยพี่น้อง
แม่น
ครับผม
นี่ละ คันออกก็คือออกตัวนี้เลย เต็มๆ คันบ่ออก 653 ก็มันก็จักสิว่าจังใดก็ 336 มันหลายแล้วนะ
336 กับ 656 บ่ปู่
เออ
ที่ว่าเห็นอยู่หลังเต่ายักษ์เนี่ย
เออ ซื้อสามคู่เนี่ย คันบ่มั่นใจ บ่ออกคู่ใดก็คู่หนึ่ง สามตัวนี่
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม ความฝันปู่
ลงทุนบ่หลายดอก
ครับผม
หก เพราะว่าคันไปซื้อสองตัวมันก็หลาย
ครับสามตัวมีตัวใดแน่ก็ปู่
แต่ว่า สามตัวนี่เอาสามตัวเลยคือ 653 เห็นบ่
ครับ
เออ 656
ครับ
แล้วก็ 336
เอาท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่าเขียนให้
เออ มัน
ท่านผู้ชมนะครับผม ปู่วัดภูต้องมนต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางพี่น้อง หาได้โชค หาได้หมานนำปู่
ซื้อสามคู่นี่ถืกแน่นอน
ค่ะ
สามคู่นี่บ่ปู่
นี่ละ
สามหางนี้
656
ครับ
336
ครับ
653
เอาท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาปู่ ปู่ก็ว่าฝันดีอยู่นะครับ ฝันว่าโยมเอาไม้มาถวายนะครับ แล้วก็ฝันเห็นเต่ายักษ์พร้อมพี่น้อง ปู่ว่าฝันว่าเด็กสัตว์ประหลาดว่าซั่น แต่ว่าเป็นเต่ายักษ์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่หลังเต่าน่ะ 656 นะครับ แล้วก็ฝันว่าครูบาบอกว่า 336 นะครับ ปู่เอาเลขนะครับ ที่ปู่สวดเหล็กไหลพี่น้อง 653 มาเสี่ยงฝันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ฝันดีนะครับ 63 ปู่ว่ากัน 93 ไว้นำแน่พี่น้องนะครับ 56 ผู้ใดอยากกันเป็น 95 ก็กันไว้นำเด้อนะครับ แต่ว่าอันนี้ 053 นะครับ ที่บ่าวเฒ่าเห็นในขันน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่ากับแม่หมูเห็นเป็น 053 แต่ว่าที่ปู่เน้นให้คือ 653 นะครับ ที่มาหาปู่ต่องวดนะครับ 65 นะครับ 63 53 สองตัวมักตัวใดหลายปู่
ฮะ สองตัวติ
ครับ
สองตัวนี่มักไอ้ 56
56 65 นี่บ่ปู่
เออ
เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเน้นให้สามคู่นี่แหละพี่น้อง 53 65 63 ปู่เน้นชุด 653 นะครับ แต่ว่าปู่ว่าให้หาไว้เลยนะครับ สามตัว 656 336 653 เอาพี่น้องหาได้โชคนำปู่อีกเด้อ
สามนี่ซื้อเลย
653 นี่เน้นคักๆ เลยบ่ปู่
เน้นเอาเงินล้าน
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องนะครับ หาได้โชคใหญ่ เพื่อได้รางวัลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
แต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ออกอยู่ 656 นี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ออก
656 ที่ปู่
336 นี่
ท่านผู้ชม หาเอฟซีเด้อพี่น้องเด้อ อยากเดินทางพี่น้องมากราบมาไหว้ปู่พี่น้องมาขอพรขอโชคนะครับผม วัดป่าภูต้องมนต์พี่น้องนะครับผม ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็สามารถขึ้นมาได้พี่น้อง มาขอพรขอโชคนะครับ มากราบมาไหว้ปู่นะครับท่านผู้ชม เดินทางมาได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ทางขึ้นมากะยากแน่พี่น้อง คือบ่าวเฒ่าถ่ายให้เบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่าก็ขึ้นมาได้นะครับ คนเฮาขึ้นมาได้พี่น้อง เฮาตั้งใจมาแล้ว
ทางมาอันนั้น
โทรหาปู่มื้อวานปู่ก็ว่าอยู่จะขึ้นมาได้บ่ล่ะบ่าวเฒ่าว่าซั่น มาบ่ได้ก็จะมาล่ะซั่นดอกปู่
มันฝนเมื่อวาน
ฝนตกเนาะปู่เนาะ
ทื่นลงมา ก็เลยย่านขึ้นมายาก
พี่น้องนะครับ หาอยากเดินทางมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มากราบมาไหว้ปู่ได้พี่น้องนะครับผม มากราบมาไหว้ขอพร ขอพรพี่น้องนะครับ องค์ปู่มุจลินอยู่ด้านหน้าก็ได้พี่น้อง เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับผม สาธุนะปู่
สู่คน
ครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคให้หมานพี่น้อง ให้ได้โชคใหญ่ ให้ได้รางวัลใหญ่ สาธุครับปู่